สวัสดีครับพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะ พบพ้อกับซ่องบ่าวบัวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวบัวกะสิเฮ็ดคอนเทนต์ พดผักพดหญ้ายามแลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮา
อืมฮดผักคนยา
เฮาปลูกเนาะพี่น้องเฮาปลูกแตงเนาะพี่น้องแล้วก็ เมื่อวานนี้เนาะเฮาปลูกเฮากะสิรดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องไปไปรดนำกันเลยเนาะไปไปมาเลย อันนี้กะ ร้านเฮากำลังรดนะพี่น้องเนาะ อาทิตย์เนาะ
นี่กำลัง
มามาสวัสดีครับ
ก่อผลผลิตนะทุกคนนี่ ผักเสี้ยนนะ
อ่า เอาจากห้านาทีหรือว่าสิบนาทีก็พอเนาะเจ้ากันนะ
นี่มักแตงนะทุกคนแตงกวานะ
อันนี้มักแตงเนาะพี่น้องอันนี้ เอา หากระปลูกเมื่อวานนี้เนาะ มันก็ทาเบิ้งเนาะพี่น้องว่ามันสิมากบ่มากมันสิดกสักใด
เทศสบายดีไหมเทศ
ไป นี่นี่นี่เอา มือกองกับน้องแพรวนะพี่น้องเนาะสบายดีแล้วป่ะเจ้าหัน ว่าสบายดีบ้างเนาะเป็นใช่ปะ
สบายดีกี่ก็แปะ
สบายดีนะเจ้า อย่าลิ้นอย่าลิ้นอาทิตย์
มันเห็นอยู่แล้วนะ
ดีๆนะ อาจากห้านาทีหรือว่าสิบนาที ก็พอพอมีคลิปเนาะพี่น้องพอมีคอนเทนต์ แจ้งมา
อืม จะหน่อยนำประดานเสียจะเสียเงินซื้อๆจะหน่อย
เดี๋ยวสิ
อยู่ได้บ่มัก
ทิศ เอา
ไปอาบน้ำแม่ไปแม่
เวลาเราปลูกอันนี้เราต้องแบบต้องต้องหดให้ได้เนาะพี่น้องต้องหดได้ทุกมือเนาะ เช้าแล้วก็แลงเนาะอันพี่น้องวิธีการ มาถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่พี่น้อง
เจ้าอย่าหดลายจนน้ำมันเรือล้นมันเน่า
มันสิเป็นเอาหยังเป็น
มันยังบ่ทันเป็นหากอะ
เออน้ำมันบอก
อาทิตย์หมากหลินมันบอก
จากนาทีละตกลงว่าจะตั้งใจทายให้คอยบ่นี่
อืม สองนาทีสามนาทีจ้ะ
จังทีละ
มันโหมตัวกล้องเหมือนหน้าตะลงวายโหมตัว
อายุดู อยู่ละ
จ้ะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ หดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็ประมาณได้ สี่ห้า นาทีเนาะพอแบบถ่ายลงคลิปพอซื่อๆเนาะ พอได้คลิปนะพี่น้องเนาะก็ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบัวเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบัว ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็ โอเคแล้วเนาะพี่น้องบ๊ายบาย โอ้ยดื้อแฮงเด้อหลานนี่ดื้อขนาดเนาะพี่น้องนี่บ๊ายบายพี่น้อง